ครับวันนี้มาเรียนรู้ระบบแอร์กันสักหน่อยนะครับ อย่ามองข้ามครับจุดนี้ รถแอร์ของท่านนะครับแอร์รถยนต์นะครับมีอาการที่แบบเย็นน้อย เย็นช้าเย็นเฉพาะเวลากลางคืน หรือฝนตกนะครับระบายความร้อน จุดระบายความร้อนของแอร์ก็คือตัวนี้ครับ แผงคอยนะครับ เขาเรียกคอยร้อน คล้ายๆกับแผงหม้อน้ำรถยนต์นะครับ เป็นตัวกักเก็บอุณหภูมิความร้อนครับช่วยเก็บแล้วก็ระบายช่วยดูดระบาย วนไปครับคล้ายๆกับแผงหม้อน้ำครับกักเก็บความร้อนแล้วก็คอยระบาย แต่ถ้าปัญหาเกิดขึ้นจากจุดนี้นะครับ ตัวระบายความร้อนไม่ดีนะครับก็จะทำให้แอร์เย็นช้าครับ จะเย็นเฉพาะเวลาฝนตกหรือแผง ตัวนี้ได้รับความเย็นครับอาจจะเอาน้ำมาราดนี้ถึงจะค่อยเย็นนะครับ ประมาณนี้ครับหรือตอนกลางคืนครับถ้าเจอร้อนๆแดดเยอะๆตัวนี้จะตันถ้าตันนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อใหม่นะครับถ้าแผงไม่รั่วนะครับก็ใช้วิธีล้างเอาครับล้างให้สะอาดเพื่อจะให้คอยระบายความร้อนได้ดีนะครับ สำหรับรถท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแอร์เย็นช้า หรือเย็นเฉพาะกลางคืน หรือตอนเฉพาะฝนตกหรือเอาน้ำราดดูแล้วเย็นนะครับอย่าลืมมองข้ามครับจุดนี้ครับ มันจะมีจุดอีกตัวหนึ่งครับเคยเช็คกันนะครับจะมีกองครับกองตัวนี้นะครับ เขาเรียก dryer ครับตัวนี้ครับ ไม่ใช่ว่าบางคนใช้อย่างเดียวไม่เคยเปลี่ยนครับเดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูครับว่า มันทำหน้าที่อะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแล้วกัน สังเกตนะครับ แผงคอยนี่ผมแกะออกมาแล้วครับ มันจะมีตัวกอง กองจะอยู่ตรงท้ายๆนี่ฮะเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูครับว่าข้างในมีอะไร ตัวนี้ ถ้ามีบล็อกหกเหลี่ยมก็ใช้บล็อกหกเหลี่ยมนะครับ หมุนออก ตัวนี้ครับจุกมันนะครับก็ถ้าเปลี่ยนแล้วอย่าลืมเปลี่ยน O-ring ด้วยนะครับถ้า O-ring มันสึกครับ O-ring ตรงนี้นะครับไม่งั้นรั่วนะครับ แล้วก็สังเกตข้างในมันจะมีกองครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะขอเปลี่ยนตัวใหม่ซื้ออะไรนะครับไม่กี่ตังครับตัวนี้ ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ บางร้านไม่ถึงร้อยนะครับ เป็นกองครับ ใช้นานๆมา มันจะดำครับ เคาะออกแล้วฮะ เดี๋ยวมาดูเลยครับ ตัวนี้เก่านะครับใช้นานมากเลยเนี่ยเห็นไหมครับสภาพ สภาพแบบนี้เขาเรียกว่าตันนะครับ มันตันครับ การถ่ายเทมันจะไม่ดีละจะทำให้การระบายความร้อนช้าครับหรือทำให้แอร์เย็นช้า การระบายความร้อนมันจะดักจับพวกเศษตะกอนเศษอะไรเวลาคอมเราสึกหรอครับเป็นพวกคอมลูกสูบคอมโรตารี่เลยก็ช่างเวลาทำงานหนักๆมันก็จะมีการสึกหรอมันก็จะมีเศษขี้ตะกอนขี้เศษเหล็กเศษอะไรเนี่ยมันก็จะดักเก็บไว้เห็นไหมครับมีเศษขาวๆนั่นคือเศษเหล็กนะครับ เพื่อจะไม่ให้ไปทำลายระบบคอยเย็นข้างในครับ ตัวนี้ก็ ใช้มานานจนดำครับเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ วิธีเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆนะฮะ แกะเอาตัวเก่ามาตัวเก่าถอดออกนะครับเอาตัวใหม่มาครับตัวใหม่นี้ ซื้อมาเปลี่ยนเองได้ครับแต่ก็ต้อง <laughs> ไล่ระบบแอร์ใหม่ครับเพราะว่าถอดตัวนี้ น้ำยาแอร์ก็คงออกหมดครับ ถ้ามีโอกาสรื้อแอร์ก็ต้องเปลี่ยนทีนะฮะ จืบเอาตัวแหลมๆนี่เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปจุดเดิมนะครับ ยัดเข้าไปเลยครับ ยัดเข้าไป ปึ๊บ ดันเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็เป็น อันเสร็จสิ้นแล้วครับส่วนจุกนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปหาโอลิงมาเปลี่ยน เพราะว่าอันเก่ามันน่าจะแข็งละเดี๋ยวผมขอหมุนไว้ก่อนเดี๋ยวขอล้างแผงแอร์ก่อนครับ ปึ๊บหมุนไว้ก่อน อย่าลืมเช็ครถของท่านนะครับรถท่านใด ถ้ามีโอกาสหรือระบบแอร์ก็ให้เปลี่ยนไปเลยนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าไม่สำคัญ ถ้ามันตันมากๆการถ่ายเทมันก็จะไม่สะดวกครับ ก็เหมือนหม้อน้ำตันละครับหม้อน้ำของรถยนต์ตันระบบความร้อนก็ขึ้นนะครับส่วนตัวนี้ก็ถ้ามันตันมากๆก็ระบบความร้อนก็ขึ้นคล้ายๆแบบแอร์มันไม่เย็นนะครับ หลังจากนั้นแผงตรงนี้เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ครับถ้ามันไม่รั่วทำการล้างเลยครับเดี๋ยวผมจะล้างให้ดู ส่วนจุกนี้เราหาอะไรอุดไว้ก่อนครับอย่าให้น้ำอะไรเข้าไป เดี๋ยวผมจะขอใช้น้ำยาตัวนี้ล้างทำความสะอาดแล้วกัน เป็น super cleaner นะครับ ไว้ล้างพวกคอยเย็นคอยร้อนของรถยนต์เนี่ย แอร์บ้านแอร์รถยนต์ ก็วิธีใช้ก็ เอา เทไว้เลยครับเทราดไว้ เดี๋ยวมันจะเป็นฟอง ทิ้งไว้สัก5 นาที10 นาทีเดี๋ยวค่อยมาล้างออก เดี๋ยวมา เท ตัวนี้กระปุกไม่กี่บาทครับ หมดละ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวก็ทำการล้างแล้วก็ไปประกอบแค่นี้ก็เป็นวิธี ล้างระบบแอร์ง่ายๆครับ แอร์ของท่านก็จะกลับมาเย็นฉ่ำนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ